เรื่องราวเกี่ยวกับโรงแรมที่ฟังทีไรก็รู้สึกว่าจะสนุกอยู่ตลอด วันนี้ผมมีอีกหนึ่งเรื่องราวสั้นๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ โดยเรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันเรียกได้ว่าค่อนข้างจะสยองขวัญมากเลยทีเดียว ผมเลยหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ผมอยากให้เพื่อนๆฟังแล้วลองนึกภาพตามดูนะครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้มันน่ากลัวขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเด่นนะครับ ซึ่งตัวเนื้อเรื่องเองเป็นเรื่องที่คุณเด่นได้มีโอกาสรับฟังมาจากพี่ท่านหนึ่ง ตัวพี่ท่านนี้ทำงานเป็นนักข่าวครับ และด้วยหน้าที่การงานทำให้ต้องเดินทางไปในหลายจังหวัดเพื่อติดตามแหล่งข่าวเพื่อดูการทำงานและก็อาจจะได้มีโอกาสในการพูดคุยแบบเป็นส่วนตัวกับแหล่งข่าวมากยิ่งขึ้น โดยพี่ท่านนี้เล่าให้คุณเด่นฟังว่า เรื่องราวเรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณ8ปีที่แล้วครับ ตัวรุ่นพี่เองได้มีโอกาสไปทำข่าวที่จังหวัดหนึ่งในภาคกลางตอนบน โดยการเดินทางในครั้งนั้นจะเดินทางไปด้วยกัน3คนครับ ก็คือมีตัวรุ่นพี่เป็นนักข่าว ช่างภาพและผู้ช่วยช่างภาพ พอทั้ง3คนเนี่ยเดินทางไปถึงก็ได้เข้าพักที่โรงแรมที่ทางบริษัทเนี่ยจัดหาไว้ให้ครับ โดยแบ่งพักทั้งหมด3ห้องก็คือเรียกได้ว่านอนคนละห้องนั่นเอง ตัวรุ่นพี่เองได้เข้าพักที่ห้อง501ครับ ในวันแรกที่ได้เข้าพักส่วนตัวของรุ่นพี่เองได้มีความเชื่อแบบหนึ่งที่เหมือนคนทั่วไปเลยครับ คือเวลาไปพักต่างที่ต่างถิ่นหรือถ้าเข้าพักในโรงแรมก็จะใช้วิธีการวางเหรียญในการซื้อที่เพื่อความสบายใจ และโดยไม่เพียงเท่านั้นนะครับเวลาก่อนนอนก็จะมีการสวดมนต์ด้วยเป็นปกติแบบนี้ทุกโรงแรมนะครับที่ตัวพี่เขาปฏิบัติ โดยโรงแรมแห่งนี้ก็เช่นเดียวกัน คืนแรกในการเข้าพักก็ผ่านไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับนอนหลับสนิทพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ในคืนวันที่2ในคืนนั้นเป็นเวลาประมาณ5 ทุ่มครับ ในระหว่างที่รุ่นพี่กำลังนอนหลับอยู่ ตอนนั้นตัวเองเนี่ยจำได้ว่านอนตะแคงซ้ายครับ แต่อยู่ดีๆก็เริ่มมีความรู้สึก ว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างไต่ขึ้นมาที่บริเวณขา ลักษณะความรู้สึกนะครับจะเหมือนกับเวลาเราใช้นิ้วเดินไต่อยู่บนตัวคนเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย โดยความรู้สึกเริ่มต้นที่บริเวณเท้าแล้วก็ไต่ขึ้นมาที่ขา เมื่อรุ่นพี่เริ่มรู้สึกแบบนั้นครับก็เลยสะดุ้งตื่นทันที แต่ก็ยังไม่ได้หันไปมอง ได้แต่ดึงผ้าห่มขึ้น เพราะอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกของร่างกายที่คิดไปเองว่ามีอะไรไต่ก็เป็นได้แต่พอดึงผ้าห่มแล้วความรู้สึกนั้นก็ยังอยู่ครับเหมือนว่าสิ่งนั้นจะยังคงไต่ขึ้นมาเรื่อยๆไต่ขึ้นมาจนถึงบริเวณเอว ตอนนั้นเลยตัดสินใจสะบัดผ้าห่มอย่างแรงครับ และเหมือนว่าจะได้ผล ความรู้สึกนั้นหายไปในทันที ตอนนั้นก็เลยลุกขึ้นมาครับสำรวจบริเวณเตียงว่ามีแมลงหรือว่ามีอะไรหรือเปล่า แต่เมื่อมองหาจนทั่วแล้วก็ไม่พบอะไรที่ดูผิดปกติเลย ตอนนั้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับแต่ในเมื่อทำอะไรไม่ได้ก็เลยตัดสินใจสวดมนต์อีกรอบแล้วกัน หลังจากนั้นก็ล้มตัวลงนอน หลังจากที่นอนไปได้สักพักตัวรุ่นพี่ก็เริ่มเคลิ้มครับแล้วเหมือนว่าตัวเองเนี่ยใกล้จะหลับ แต่อยู่ๆก็มีความรู้สึกว่าผ้าห่มที่ห่มอยู่ตอนนี้ครับเหมือนมีใครค่อยๆดึงให้หนีออกจากตัวเรื่อยๆตอนนั้นรุ่นพี่เนี่ยเอามือจับผ้าห่มแล้วออกแรงยื้อไว้แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ผ้าห่มก็ค่อยๆไหลลงไหลลงไปเรื่อยๆจนมาถึงเอว รุ่นพี่เลยตัดสินใจลุกขึ้นนั่งในทันทีครับและก็สอดส่ายสายตาไปทั่ว แต่ก็เหมือนเดิมครับไม่พบอะไรที่ดูผิดปกติ รุ่นพี่ได้แต่นั่งตั้งสติอยู่แบบนั้นพักใหญ่เลยครับ ตอนนั้นยอมรับนะครับว่าเริ่มกลัวและเห็นท่าไม่ดีตอนนั้นก็เลยตัดสินใจเดินออกจากห้องตัวเองครับจุดหมายปลายทางก็คือจะเดินไปห้องของช่างภาพพอเดินไปถึงก็เคาะประตูครับ หลังจากเคาะไม่นานช่างภาพก็ได้เดินมาเปิด ตัวรุ่นพี่เองได้บอกกับช่างภาพว่าขอนอนด้วยนอนบนพื้นก็ได้ ตอนนั้นก็ไม่ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังนะครับพอเข้าไปในห้องได้ก็แยกย้ายกันนอนครับตัวรุ่นพี่เองก็ล้มตัวนอนลงบนพื้น แต่ด้วยความที่ผู้ชายสองคนนอนอยู่ในห้องเดียวกันนะครับมันมีความรู้สึกแปลกๆกันทั้งคู่ ตัวช่างภาพก็อยากจะพักผ่อน ส่วนตัวรุ่นพี่ก็อาจจะไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ในการนอนพื้น ก็เลยตัดสินใจกลับมานอนที่ห้องตัวเองแล้วกัน โดยตอนนั้นคิดว่าน่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้ว วิธีการก็ยังเป็นแบบเดิมครับเมื่อมาถึงก็คือก่อนนอนก็ยังสวดมนต์และก็ล้มตัวลงนอนบนเตียง คราวนี้นอนไปได้แค่พักเดียวเท่านั้นเองครับก็เผลอหลับไป พอหลับไปก็เริ่มฝัน เพราะว่าความฝันนั้นเหมือนจริงมากๆครับ คือตัวรุ่นพี่นอนอยู่ในห้องนี้ห้องเดียวกันนี่แหละ พอลืมตาตื่นขึ้นมาก็เห็นว่ามีสายสิญจน์เนี่ยถูกขึงไว้เต็มเพดานเลยครับ ในฝันพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจมากๆก็เลยรีบลุกขึ้นแล้วก็วิ่งออกจากห้องในทันที พอเปิดประตูห้องออกไปนะครับก็พบว่ามีผู้ชายสูงวัยคนหนึ่งครับกำลังเข็นเตียงคนไข้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเสียงล้อของรถเข็นเนี่ยดังและมันดูสยดสยองมากนะครับเอียดอัดเอียดอัด พอรถเข็นคันนั้นเข็นมาใกล้จุดที่รุ่นพี่กำลังยืนอยู่ ผู้ชายสูงอายุคนนั้นก็เข็นเตียงเข้าไปในห้องที่รุ่นพี่พักครับ หลังจากนั้นตัวรุ่นพี่ก็ได้ตกใจตื่นทันที เมื่อตื่นขึ้นมาก็ยังมีอาการตกใจอยู่นะครับเพราะว่าความฝันนั้นมันเหมือนจริงมากๆทั้งสถานที่และความรู้สึกเมื่อโดนรอบสองคราวนี้ไม่ไหวครับนอนไม่ได้อย่างแน่นอนก็เลยตัดสินใจลุกออกจากเตียงทันทีและตั้งใจว่าจะเดินกลับไปนอนที่ห้องของช่างภาพ เมื่อเปิดประตูหน้าห้องออกไปภาพที่เห็นทำให้รุ่นพี่ต้องช็อกไปเลยครับ เพราะว่าตอนนี้รุ่นพี่เห็นว่ามีหลังของผู้ชายสูงอายุคนหนึ่งกำลังเข็นเตียงลักษณะเหมือนเตียงคนไข้หลบมุมเข้าไปบริเวณหน้าลิฟต์ครับ แล้วก็เข็นเตียงนั้นหายไปเลย เมื่อเห็นแบบนั้นตอนนี้ตกใจอย่างสุดขีดครับรีบกลับเข้าห้องในทันทีและอยู่ในห้องแบบนั้นไม่ได้นอนทั้งคืนเลยครับ เช้ามาก็เลยเอาเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมาเล่าให้ทีมงานฟัง ที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นก็คือตัวทีมงานเองก็ยืนยันเหมือนกันนะครับว่าได้ยินเสียงคนเข็นอะไรสักอย่างเหมือนรถเข็นไปมาบริเวณหน้าห้องตลอดทั้งคืนหลังจากนั้นนะครับตัวรุ่นพี่ก็ได้ไปสำรวจบริเวณที่ตัวเองได้วางเหรียญซื้อที่ไว้ตรงหัวนอนแต่ก็ไม่พบเหรียญที่ตัวเองได้วางไว้แล้ว วันต่อมาครับทีมงานทั้ง3คนต้องเดินทางไปทำงานที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน พอไปถึงก็ยังมีความจำเป็นเหมือนเดิมครับก็คือยังต้องเข้าพักที่โรงแรมที่ทางบริษัทเนี่ยจัดหาไว้ให้ คืนนั้นหลังจากที่ตัวรุ่นพี่ได้เข้านอนครับ รุ่นพี่บอกว่า นอนหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ครับ ก็มีความรู้สึกว่าตู้เสื้อผ้าที่วางอยู่ใกล้เตียงในตอนนั้นมันเริ่มขยับครับ โดยได้ยินเสียงอย่างชัดเจน ลักษณะเหมือนมีคนค่อยๆดันตู้ไปมา คลืด เมื่อได้ยินแบบนั้นรุ่นพี่ก็ตัดสินใจลืมตาครับ แต่พอลืมตาก็ปรากฏว่าตู้เสื้อผ้าก็ยังอยู่ที่เดิม และไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นในห้องแต่อย่างใด ก็เลยหลับตาแล้วนอนต่อครับ แต่พอเริ่มหลับตาเสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้งเป็นเสียงคนเข็นตู้ไปมา คือ พอลืมตาเสียงนั้นก็หายไปโดยที่ตู้ก็ยังอยู่ที่เดิม เป็นแบบนั้นอยู่ตลอดทั้งคืนครับเช้าวันต่อมาตัวรุ่นพี่ก็ยังพยายามสำรวจภายในห้องนะครับว่าเสียงที่เราได้ยินเมื่อคืนมันคือเสียงอะไรกันแน่แต่พอดูลักษณะทั่วไปของห้องแล้วก็ไม่พบว่ามันจะมีอะไรที่สามารถเคลื่อนย้ายได้เลยนอกจากตู้เสื้อผ้าใบนั้น แต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่าหลังจากที่ดูตู้เสื้อผ้าดีๆแล้วก็ไม่พบการเคลื่อนย้ายแต่อย่างใด ในเช้าวันนั้นรุ่นพี่ก็เลยค่อนข้างจะข้องใจครับว่าเสียงนั้นมันมาจากไหนกันแน่ ในวันนี้ทีมงานก็ยังต้องเดินทางไปต่อครับ โดยจุดมุ่งหมายวันนี้ค่อนข้างจะไกลสักหน่อยก็คือจังหวัดหนึ่งในทางภาคเหนือ และคืนนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ตัวรุ่นพี่ก็ยังคงต้องเข้าพักที่โรงแรมที่บริษัทจัดหาไว้ให้อีกเหมือนเดิม หลังจากที่เข้าพักก็ยังคิดอยู่ในใจนะครับว่าวันนี้จะโดนอีกหรือเปล่า แต่ตอนนั้นถ้าพูดกันตรงๆก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเจอเลยครับ เพราะว่าความเป็นไปได้ในการเจอ3คืนติดเนี่ยมันน้อยมากๆไม่น่าเป็นไปได้เลยดีกว่า ในตอนนั้นก่อนนอนตัวรุ่นพี่ก็เลยเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำครับหลังจากที่อาบน้ำแล้วก็ทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว รุ่นพี่ก็เปิดประตูและเดินออกจากห้องน้ำครับ แต่ตอนที่เดินออกมาก็ต้องตกใจ เพราะว่ารุ่นพี่เกือบจะชนเข้ากับผู้ชายคนหนึ่งครับ ผู้ชายคนนั้นเป็นวัยรุ่นไว้ผมยาวนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวยืนขวางก้มหน้าอยู่หน้าห้องน้ำ เมื่อเห็นแบบนั้นรุ่นพี่ตกใจมากครับช็อกแล้วก็เข่าทรุดลงไปนั่งกับพื้นห้องน้ำ ด้วยความกลัวเลยรีบหลับตาครับ ตอนนั้นได้แต่นึกในใจว่าตัวเองเนี่ยตาฝาดหรือเปล่า แต่ถ้าลืมตาขึ้นแล้วยังเห็นอยู่สงสัยจะต้องเป็นลมล้มพับไปอย่างแน่นอน หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจค่อยๆลืมตาขึ้นมา แต่พอลืมตาขึ้นมาก็ไม่เห็นผู้ชายคนนั้นแล้ว ในตอนนั้นเองครับก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นที่หน้าห้อง เป็นเสียงของคนกรี๊ดโวยวายครับ รุ่นพี่คิดว่าน่าจะเป็นเสียงของทีมงานคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอน ก็เลยเปิดประตูออกไปดู เมื่อเปิดประตูออกไปก็พบเข้ากับทีมงานคนหนึ่งครับ ทีมงานคนนั้นอยู่ในอาการตกใจ และเล่าให้รุ่นพี่ฟังว่า ตอนที่เดินอยู่หน้าห้องพักอยู่ๆก็มีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งผมยาวนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวเดินทะลุประตูออกมาจากห้องของรุ่นพี่ เมื่อเห็นแบบนั้นก็ตกใจครับร้องโวยวายขึ้นมารุ่นพี่ได้ฟังแบบนั้นก็ขนลุกไปทั้งตัวครับแสดงว่าที่ตัวเองเห็นเมื่อกี้นี้ตัวเองเห็นจริงๆไม่ได้ตาฝาด และหลังจากวันนั้นวันที่เจอเรื่องราวติดกันมาทั้ง3คืน เช้าวันต่อมาตัวรุ่นพี่และทีมงานก็เลยได้ไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณเหล่านั้น และภาวนาขอให้อย่าให้ตัวเองได้เจอกับเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้3คืนติดอีกเลย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังกัน ถ้าเป็นตัวเพื่อนๆเองไปนอนโรงแรม3คืนติดแล้วก็เจอทั้ง3คืนติด แต่ที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นนะครับก็คือโรงแรมทั้ง3ที่ไม่ใช่โรงแรมเดียวกันต่างภาคต่างจังหวัดต่างสถานที่กันด้วยซ้ำแต่ก็ยังไม่วายโดนเข้า3คืนติดจนได้ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และหากว่าถ้าเพื่อนๆมีเรื่องราวที่น่ากลัวสยองขวัญไม่ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นเรื่องราวของเพื่อนๆเองหรือว่ารับฟังจากใครเล่าให้ฟังมาถ้าอยากให้ผมได้นำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังส่งเรื่องราวของเพื่อนๆมาที่เมลด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ